ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
วันนี้ข้าจะพาพวกเจ้าทั้งหมดไปที่เส้นทางแห่งทักษิณาการ สถานที่ที่เป็นรากฐานของบรรดาตระกูลใหญ่และกลุ่มครอบครัวที่มั่งคั่งที่สุดในภูมิภาคแห่งนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของชางไห่หมิงเยี่ย ชิงสุยก็เกิดความรู้สึกสงสัยอยากช่วยไม่ได้ เส้นทางแห่งทักษิณาการ ใบหน้าของชิงสุยเต็มไปด้วยความปรารถนาหลังจากที่เขาได้ยินว่ามันเป็นสถานที่ตั้งของตระกูลใหญ่อีกทั้งยังเป็นสถานที่ตั้งของครอบครัวที่มั่งคั่ง ซึ่งตัวเขาเองนั้นต้องการที่จะเห็นความสามารถของเหล่าผู้คนที่อยู่ในเมืองหลวงของทวีป เมื่อทั้งสามคนเดินออกจากคฤหาสน์บ้านพักชางไห่ ห่าวหยุนลิ่วลี่เลือกที่จะยืนด้านซ้ายของชางไห่หมิงเยี่ยโดยให้เธอยืนตรงกลาง ชิงสุยที่มองเห็นการกระทำห่าวหยุนลิ่วลี่มันทำให้เขารู้สึกได้ทันทีว่าเธอต้องการจะหลีกเลี่ยงเขาอยากตั้งใจ แม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากกับเธอ แต่เป็นเพราะว่าเขานั้นมีสื่อฉิงจวงและหมิงเยี่ยเก้อโหล มันจะทำให้เขายังคงรู้สึกว่าเขายังคงต้องทำหน้าที่เขาต้องรับผิดชอบ เขาจึงมักจะไม่ค่อยสนใจปัจจัยอื่นๆ อย่างไรก็ตามเขารู้ดีว่าห่าวหยุนลิ่วลี่คิดอย่างไรกับเขา แต่ในตอนนี้เขายังไม่ต้องการสานสัมพันธ์ใดๆกับหญิงสาวคนอื่น แม้ว่าชิงสุยมักจะคิดถึงความปรารถนาของตนเอง และจินตนาการต่างๆนานา แต่เขาเองก็ยังไม่ได้ใช้งานมัน บนถนนที่ทอดยาวชางไห่หมิงเยี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเธอนั้นเป็นดอกไม้ที่งดงามตั้งตระหง่านอยู่กลางภูเขา กลิ่นไอที่มีเสน่ห์ของชางไห่หมิงเยี่ยนั้นล้วนไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับการบ่มเพาะ และมันเป็นกลิ่นไอเฉพาะตัวที่ปรากฏขึ้นตั้งแต่กำเนิด มันเป็นกลิ่นอายนั้นเต็มไปด้วยความมีทิฏฐิ แต่อย่างน้อยมันก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่เธอครอบครองอยู่ได้ ถ้าหากไม่เป็นเพราะความเย่อหยิ่งที่เธอมี มันคงทำให้ผู้คนรอบข้างนั้นมีความกระหายซึ่งจะบรรลุในจุดเดียวกับเธอมากยิ่งขึ้น คนตาคู่ดำที่ดูลึกซึ้งดวงตาที่งดงามและทรงเสน่ห์ยิ่งแสดงอารมณ์ที่สับสนของเธอออกมา ในระหว่างการเดินทางนั้นรูปลักษณ์ที่งดงามร่างกายที่ยาวเรียวดึงดูดผู้คน ในขณะที่กลิ่นไอจากร่างกายของเธอนั้นมันทำให้ผู้คนทั้งหมดรู้สึกได้ว่าเธอเปรียบดังดอกไม้แต่กลับซ่อนความเป็นพิษอยู่ภายใน แต่ถึงยังไงทุกคนก็ยอมพลีกายถวายตัวยินดีที่จะตายเพื่อได้สัมผัสดอกไม้ที่มีพิษดอกนี้ ไม่ทราบว่าท่านจะสามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอัญมณีสีดำระดับขั้นที่3ได้หรือไม่ในตอนนี้ตัวข้าค่อนข้างอยากรู้เรื่องราวของมันมากชิงสุยกล่าวถามขณะเดินบนถนนที่ไกลสุดลูกหูลูกตาไปในขณะที่เขาหันศีรษะมา เขาก็ได้เห็นใบหน้าของชางไห่หมิงเยี่ยในระยะใกล้ชิดสายตาที่ส่งถึงกันนั้นทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นร้าใจโดยเฉพาะต้นคอชมพูระเรื่อและใบหูที่มีเสน่ห์มันถึงกับทำให้ชิงสุยต้องกลืนน้ำลาย ราวบอกว่าชางไห่หมิงเยี่ยเข้าใจในสิ่งที่ชิงสุยกำลังคิดเธอเงียบลงก่อนที่จะก้าวเดินต่อและค่อยๆอธิบายให้เขาฟังว่าในโลกเก้ามหาทวีปแห่งนี้มีทั้งหินและอัญมณีมากมายที่เป็นสิ่งลึกลับ ซึ่งแต่ละชนิดนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มพูนพลังและสมรรถภาพทางร่างกายของผู้ฝึกฝน ตัวอย่างเช่นอัญมณีสีเหลืองส่วนใหญ่จะสามารถดูดซับธาตุอัศนีเพื่อเพิ่มพูนพลังให้กับผู้ฝึกฝนได้ และยังมีอัญมณีสีแดงเพลิงที่จะมอบพลังในการควบคุมธาตุเพลิงให้กับผู้ที่ครอบครอง อีกทั้งยังมีอันจะมีสีเขียวมรกตที่จะคอยเพิ่มพูนพลังของผู้ฝึกฝนในการควบคุมพลังธาตุไม้ ชิงสุยเข้าใจในทุกถ้อยคำที่อธิบายของชางไห่หมิงเยี่ยแต่ในความทรงจำนึกของเขานั้นมันถูกบันทึกไว้ว่าอัญมณีสีเขียวนั้นจะสามารถเพิ่มพลังในการควบคุมและดูดกลืนพลังธาตุแผ่นดิน แต่ในความทรงจำของเขานั้นมันก็ยังคงดูไม่น่าเชื่อถือ จากนั้นชางไห่หมิงเยี่ยยังคงกล่าวต่อไปว่าระดับของอัญมณีที่สูงขึ้นย่อมส่งผลโดยตรงต่อพลังของผู้ฝึกตน ซึ่งอัญมณีสีดำนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แต่ก็ยังมีหินชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับอัญมณีสีดำ นั่นก็คือหินโมราสีเพลิง ซึ่งถ้าหากระดับหินโมราสีเพลิงอยู่ในขั้นที่3มันจะช่วยเพิ่มพลังในการโจมตีมากถึง 10% แล้วแต่หากมันพัฒนาขึ้นในขั้นที่4พลังการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น 20% ในทันทีและถ้าหากขึ้นไปในระดับขั้นที่ 5 พลังที่ถูกเพิ่มขึ้นนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 40% ซึ่งในตอนนี้ระดับที่สูงที่สุดยังไม่มีผู้ใดค้นพบ หินโมราสีเพลิงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าหากข้าสามารถครอบครองหินโมราสีเพลิงระดับขั้นที่10ได้แล้วก็ฮือชิงสุยคิดและคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถครอบครองสิ่งเหล่านั้นได้ และยังมีหินจันทราลึกลับที่คล้ายคลึงกับอัญมณีสีดา มันจะช่วยเสริมสร้างพลังในการป้องกัน โดยถ้าหากหินจันทราอยู่ในดับขั้นที่3มันจะช่วยเพิ่มพลังในการป้องกัน 10% แล้วแต่หากอยู่ในระดับขั้นที่4เหมือนจะช่วยเพิ่มพลังในการป้องกัน 20% และในขั้นที่ 5 มันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 40% ซึ่งขีดจำกัดของมันนั้นก็ยังไม่มีผู้ใดค้นพบ ยังมีหินอัญมณีหายากชนิดอื่นอีกหรือไม่ ผู้คนต่างกล่าวกันว่าหินสุริยานั้นมีความสามารถในการเพิ่มพูนพลังการโจมตีเหนือกว่าหินโมราเพลิง อีกทั้งยังมีหินแสงสว่างที่สามารถยืดอายุขัยของมนุษย์ได้ โดยรวมแล้วข้าเชื่อว่าบนโลกนี้ยังมีวัตถุลึกลับอีกมากมายที่ข้าไม่อาจหยั่งรู้ได้ หลังจากที่ได้ยินชางไห่หมิงเยี่ยอธิบาย มันก็ทำให้ชิงสุยรู้แล้วว่าอัญมณีสีดำระดับที่3นั้น คือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าจนไม่น่าเชื่อ สิ่งของล้ำค่าเช่นนี้ย่อมเป็นที่หมายปองของเหล่าจอมยุทธซึ่งมันย่อมทำให้ราคาของสินค้าแต่ละชิ้นมากขึ้นเช่นกัน และสาเหตุที่ทำให้ราคาของผู้มันสูงขึ้นไปอีกเป็นเพราะว่าพวกมันนั้นคือสิ่งหายาก ดังนั้นสิ่งของอะไรชิ้นจึงมีเพียงแค่ชื่อเท่านั้น เนื่องจากมันยิ่งหายากและจำนวนของมันก็ยิ่งมีน้อย อัญมณีเหล่านี้เมื่อพวกมันถูกค้นพบพวกมันอยู่ในภาพที่สมบูรณ์แบบหรือว่าพวกมันจะต้องผ่านกระบวนการพิเศษใดๆอีกหรือไม่ หินอัญมณีเหล่านี้มาจากเหมืองแร่ที่ลึกลับโดยหินอัญมณีดิบที่ถูกสกัดออกมานั้นจะอยู่ในระดับขั้นที่หนึ่งทั้งหมดและแน่นอนพวกมันจะต้องถูกกระบวนการแกะสลักและขัดจากนั้นพวกมันจะเริ่มเข้าสู่ขบวนการปรับแต่ง โดยกระบวนการปรับแต่งเหล่านี้จะทำให้หินอัญมณีระดับที่หนึ่งก้าวข้ามขึ้นไปเป็นหินระดับขั้นที่สูงกว่า ตอนนี้ข้าเองก็รู้เพียงแค่ว่าระดับอัตราความสำเร็จในการกลั่นหินอัญมณีขั้นที่หนึ่งไปเป็นครั้งที่สองนั้น มีเพียงแค่ไม่ถึง 10% อีกทั้งข้ายังเคยได้ยินว่าอัตราความสำเร็จในการปรับแต่งหินอัญมณีระดับขั้นที่2ไปเป็นขั้นที่3นั้นมีไม่ถึง 1% ดังนั้นระดับอื่นข้าจึงไม่มีข้อมูลใดๆอีกเลย ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวพร้อมทั้งยิ้มไปทางชิงสุย การที่จะสามารถกลั่นอัญมณีรวมเข้าด้วยกันได้นั้นจะต้องมีพลังอำนาจที่สูงมาก ซึ่งพวกเขาจะสามารถกลั่นมันโดยมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะถึงแม้อัตราความสำเร็จจะสูงขึ้นแต่มันก็ยังคงต่ำอยู่ดี และที่สำคัญสิ่งของเหล่านี้ก็ยังคงเป็นสิ่งของที่หายากเช่นกันหินอัญมณีเหล่านั้นสามารถฝังลงบนสร้อยคอได้หรือไม่ชิงสุยกล่าวถามด้วยความอยากรู้ถ้าหากมันฝังลงบนสร้อยคอทั่วไปจะเกิดสิ่งใดขึ้นโดยทั่วไป มันจะสามารถติดตั้งลงบนสร้อยคอหรือว่าจี้ห้อยคอหรือว่าจะเป็นเข็มขัดหรือแม้กระทั่งกรอบของเจ้าก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นย่อมขึ้นอยู่กับระดับคุณภาพของสิ่งของที่เจ้าต้องการติดตั้งมัน โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าหากคุณภาพของมันไม่ดีพอพวกมันก็ย่อมไม่อาจต้านทานพลังอันลึกลับที่อยู่ภายในอัญมณีเหล่านั้นได้นั่นก็หมายความว่าข้าสามารถฝังอัญมณีเหล่านั้นลงบนเครื่องแต่งกายของข้าได้ ถ้าหากพวกมันมีประสิทธิภาพมากพอมันคงเป็นภาพที่น่าประทับใจข้าอย่างยิ่งถ้าหากข้าสามารถฝังพวกมันไปทั่วร่างกายเมื่อได้ยินคำพูดของชิงสุยชางไห่หมิงเยี่ยก็เผยรอยยิ้มที่น่าหลงไหล เสื้อผ้าโดยส่วนใหญ่นั้นย่อมไม่อาจทนต่อพลังลึกลับภายในอัญมณีได้จะเป็นผ้าไหมคุณภาพสูงมีพระไหมทองคำข้าได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผ้าไหมที่ถูกสร้างขึ้นจากหนอนไหมโอ๊กว่าพวกมันสามารถผสมผสานเข้ากับหินอัญมณีได้ แต่เธอยังไงสมันก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นแต่ข้าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับชุดเกราะทองคำซึ่งเป็นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดพวกมันถูกฝังอัญมณีระดับ5อยู่บนชุดเกราะชิ้นนั้น หลังจากชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวจบเธอก็มองไปที่ชิงสุยด้วยท่าทางขบขันในขณะที่ชิงสุยรูจมูกของเขาและยิ้มอย่างเฉยชาไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมันก็ทำให้ชิงสุยอดคิดถึงกระบี่ดารายุคคาดไม่ได้เขาจึงถามว่า หินอัญมณีเหล่านี้สามารถฝังลงบนศาสตราวุธได้หรือไม่แน่นอนในโลกเก้ามหาทวีปแห่งนี้ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเลือกฝังอัญมณีลงบนศาสตราวุธของพวกเขาโดยทั่วไปด้ามของกระบี่สามารถฝังอัญมณีได้ถึง3 เม็ด แม้แต่ด้านคมกระบี่พวกเขายังเลือกที่จะฝังอัญมณีลงบนคิวของพวกมันและจากบันทึกที่ข้าเคยอ่านกระบี่นั้นสามารถฝังอัญมณีได้มากถึง10 ก้อนในขณะที่ทำฟันของคนกระบี่สามารถฝังอัญมณีได้ 3-7 ก้อน คำตอบของชางไห่หมิงเยี่ยทำให้ชิงสุยยิ่งมีความสุขเขารู้ดีว่ากระบี่ดารายุคคาดของเขานั้นเป็นศาสตราวุธระดับสูงยิ่งไปกว่านั้นชิงสุยยังรู้สึกได้ว่าดวงดาวทั้งเจ็ด ที่อยู่บนกระบี่ดารายุคคาดของเขามีลักษณะเปรียบดังอัญมณีทั้งเจ็ดนั่นก็หมายความว่ามันมีความเป็นได้ที่ยังมีความลับซุกซ่อนอยู่บนกระบี่เล่มนี้ทั้งสามคนยังคงเดินช้าๆ และห่าวหยุนลิ่วลี่เองก็ยังคงฟังบทสนทนาระหว่างชิงสุยกับชางไห่หมิงเยี่ยอย่างเงียบๆชิงสุยได้เรียนรู้เคล็ดวิชาในการช่วยเหลือเพิ่มพูนพลังหลากหลายเคล็ดวิชาจากการสนทนากับชางไห่หมิงเยี่ย วันนี้ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจไปกับพลังของเหล่าบรรดาหินอัญมณีแต่ในตอนนี้ตัวของชิงสุยนั้นไม่ได้มีความรู้ใดๆเลยเรื่องหินอัญมณีถ้าหากเขาสามารถใช้งานหินอัญมณีเหล่านี้จนเกิดประโยชน์ได้ พลังที่เขาถือครองนั้นจะเพิ่มพูนมากขึ้นขนาดไหนเพียงแค่คิดเขาก็รับรู้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงเพียงแค่คิดว่าเขาจะสามารถเรียนรู้วิธีการกลั่นเหล่าหินอัญมณีและสามารถกลั่นหินอัญมณีระดับเหนือกว่าขั้นที่7ได้การสังหารผู้คนย่อมง่ายเพียงแค่พลิกฝ่ามือเขาก็หัวเราะเสียงดังออกมาเจ้าคงคิดที่จะตามหาอัญมณีระดับขั้นที่7หรือขั้นที่8อยู่ละสิชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวพร้อมเผยรอยยิ้มดวงตาสีดำที่งดงาม ผนวกกับรอยยิ้มจัดฟันสีขาวไข่มุกเต็มไปด้วยความสดใสฮ่าฮ่าฮ่าท่านคอยดูเถอะสักวันหนึ่งข้าจะต้องทำมันให้ได้ แม้ว่าตอนนี้คนทางข้างหน้าของข้ายังเต็มไปด้วยปัญหาก็ตามชิงสุยตกใจในคำพูดของชางไห่หมิงเยี่ยก่อนที่เขาจะยิ้มและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อยู่ในลำคอ ถ้าหากวันใดที่เจ้าสามารถปรับแต่งหินอัญมณีได้เกินกว่าระดับที่7ขึ้นไปเจ้าอย่าลืมแบ่งปันให้ข้าเป็นของขวัญบ้างละไม่มีปัญหาถ้าหากวันใดที่ข้าสามารถกลั่นหินอัญมณีก้อนแรกที่เกินระดับขั้นที่7ไปได้ ข้าจะยกอัญมณีชิ้นนี้ให้แก่ท่านเป็นคนแรกเลย ชิงสุยกล่าวอย่างฉุนเฉียว ถึงแม้เขาจะกล่าวเช่นนั้นแต่ตัวเขาเองนั้นยังคงไร้ซึ่งความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะในการกลั่นหินที่มีค่าแต่ทุกถ้อยคำของชิงสุยที่กล่าวไปนั้นมันทำให้ชางไห่หมิงเยี่ยมองเขากลับมาด้วยความยากที่จะเข้าใจในสิ่งที่ชิงสุยตอบ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ